โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผม เรามาเจอกันในเกม The Sky Part 4 อีกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า ไป เราจะไปทางไหนดีวะเนี่ยเราโดนฝนไม่ได้นะครับผม พุ่งไปเลยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยพลังของฉัน อ๋อคือตรงนี้คือ โอเค เหมือนเติม เขาเรียกอะไรอะ เติมพลัง energy โอ้ยข้าจะล่วงข้าจะล่วง โอเค เติมไฟให้แก่คุณฮาร์เน็ต HEART นี่เลย จุดไฟไปเลย จุดไฟด้วย ข้าจะปลดปล่อยเจ้า ข้าจะปลดปล่อยเจ้าไป ยังไม่หมดเหรอ หมดยัง ข้าเลือก โอ้โห100,150 บาท แสนแพงแล้วข้าจะไปไหนต่อละ ตรงนู้นมีที่เหยียบเอ้ยแต่ว่ามุมนู้น มีคน ชิบหายแล้ว เรามีทางเดียวครับเราต้องไปต้นนู้นก่อน แต่ว่า ไปเลยแล้วกัน โอ้ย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 เจ็บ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  ข้าจะเติมไออุ่นให้กับเจ้า รับนี่ไป รับไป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  มีตะเกียงไหม ข้ามาช่วยเจ้าแล้วเจ้าหนาวใช่ไหม นี่เลย โอ้โหมึงมีร่มนี่กูไม่มี นี่ไง ค่านี้ให้ ไปเร็ว โอ้ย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  นี่เผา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  เติมไฟให้กับเจ้า รับไป ว้าว อุ่นขึ้นไหม ท้าเขินเหรอ ขอบใจนะ ไปแล้ว เขาทิ้งเยื่อใยกับเราแล้ว โอเคครับผม เรียบร้อย เราได้มา เราเลือก รู้สึกว่าจะเวล7แล้วด้วย เอ๊ะ เราจะย้อนกลับไปดีไหมอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอลงก่อน ขอลงก่อน หมดแรง โอ้ ข้ารู้แล้ว แต่ว่าข้าต้อง ตบเบอร์ ไอ้บ้าเอ้ย ตบมือทำไม นั่งสิ นั่ง นอนไปเลย นอนไป <laughs> เราต้องนอนพักเอา achievement ก่อนครับ เอา energy น่าจะเพียงพอ ตอบ โอ๊ย บินไม่ได้ ข้าต้องไปหาเจ้าแล้ว ข้าบินไม่ได้แล้ว เติมไฟให้แก่คุณ โอ้โห แล้วแบบ ก๊อป ก๊อปมาแล้ว ข้าจะเผาให้กับเจ้าเอง จุดไฟ เติมไฟให้กับคุณ เอาไปเลย ว้าว มีผ้าคลุมสีฟ้าด้วย ท่าอะไรอ่ะ รู้สึกท่าจะเยอะมาก โอ้ ท่ายืนตรง ท่ายืนตรงเหรอ โอเคครับผม เราได้ ท่าใหม่ด้วย อ๋อ แต่ว่าเราต้องอันนี้ก่อน เขาจะทำร้ายหมด ไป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  ออกจาก ธรรมชาติของข้า เทวดาน้อย เย้เวล8แล้ว 7หรือ8วะ น่าจะ8นะ โอเคครับผมด้านนี้อย่าเพิ่งไป จะไปเผานู้นก่อน ก็ นี่ไง เผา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 ให้หมดเลย เผาให้หมด เผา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  เราจุดไฟแล้ว โอเคครับ ข้างบนมีอะไรฟ้าฟ้า บินขึ้นไป เติมไฟ เติมไฟหน่อย อ๋อ ตรงนี้ก็ย้อนกลับมาแล้วใช่ไหม เฮ้ย เราเห็นอะไรฟ้าฟ้า อุ้ยอะไรอ่ะ สปิริต มันคืออะไร คิวสปิริต ไม่มีผีเสื้อแถวนี้ครับ บินขึ้นไป โอเคครับผม แล้วก็บินไปด้านนี้ โอ้ย เจ็บจังเลย จุดเทียน โอเค ธรรมชาติอะสร้างเรามา ให้เรามาเป็นเทพเทวดา ไป โดดไป หมดแล้วหมดแล้ว โอเคเติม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  น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมไปด้านนี้ต่อ ไปครับ โอเค ฝนตก ไม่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  โอเค จุดไฟเติมความอบอุ่นให้หน่อย ข้าจะตามเจ้าไป ไปเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าลืมจุดไฟ จุดไฟเอ้ยเลย จุดไฟหน่อย ไปกันต่อ เจ้าอยู่นี่เองเหรอ ข้าจะช่วยเจ้าเอง เอาไฟไป ข้าเติมให้เจ้าแล้ว ว้าว ปวดหัวเลยสินะ เฮ้เฮ้ โอ้ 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 เราได้มาแล้ว เทียนหนึ่งอัน เราต้องไปด้าน ขวา สูงไป ลง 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 โอ้โอ้โห เจ็บมาก นั่นคือ สิ่ง ที่เรียกว่าวัดแน่นอน โหดูดิ จุดตรงเราหายไปจุดหนึ่งเลยครับผมไอ้สองจุดเลยนะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่ามันมี ตรงไหนที่มันหลบได้บ้างนะครับ คือ ถ้าเราไปก็ต้องรีบไป งั้น พลังเราจะหมด อ้าวไม่เหรอ เฮ้ย เรา พลัง เราสูญเสียพลังของตัวเองไป ข้าขอชาร์จพลังแป๊บนึงนะ ข้าจะตาย พลังแห่งเทพเจ้าของข้าจะตาย ไม่นะ ข้าจะมาตายที่นี่ไม่ได้ ข้าจะเผามันเอง ข้าจะเผามันเอง มันหายไปแล้ว อันนี้คือ อ๋อ ไม่รู้มันคืออะไรหลบก่อน จุดไฟ เติมความอบอุ่นให้ร่างกายเรา จุดไฟครับ เอ้ยตรงนี้มันมีให้ทำลายด้วยแต่ว่า มันไกลมากเลยอะ ทำไมมันไม่ติดอะ หรือว่าข้าต้องทำอะไรสักอย่างก่อน ข้าต้องทำอะไร ด้านล่างเหรอ มันเกาะไปหมดเลยอ่ะ มันเกาะ เดี๋ยวนะ เราต้องทำอะไรวะเนี่ย มันเยอะมาก แต่ถ้าเราทำลายหมดนั้น เราจะตาย ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ฝนตกด้วย ชิบหาย โอเค อันดับแรกเราต้องทำลาย ทำไมมันไม่หายไปอ่ะ มันไม่หายไปอ่ะ ในเกมฝนก็ตก ชีวิตจริงกูยังฝนตกอีก บ้าแล้ว บ้าเอ้ย นี่มันใหญ่มาก มันเหมือน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปจุดตะเกียงก่อน ไอ้ตรงนู้นมีผีเสื้อเยอะมากเลยนะ ข้างบนมีผีเสื้อเยอะมากเลยอะ เรา จะเพิ่ม ด้านขวามือที่ด้านซ้ายมือ เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า โอเค มันเหมือนไม่ติดอะ ทำยังไงดี เราน่าจะจุดตะเกียงยังไม่ครบ เอ้ยไม่ต้องสไลด์ขนาดนั้น โอเคครับ จุดตะเกียงเสร็จแล้ว ด้านในมีตะเกียงอีกไหม คือ มันเหมือนจะครบแล้วล่ะ ใช่ไหม ก็ยังไม่ครบอยู่ดีนะ เจ้า ข้าต้องทำยังไงต่อ ข้ามึนหัวไปหมดแล้ว มันมีอีกไหมอ่ะตรงนั้นก็จุดแล้วนะ ข้างบนนู้นมีไหมวะ โหไม่อยากแบบ บินไปดูเลยอ่ะมัน อันนี้พักตรงนี้ก่อน ขอพักตรงนี้ก่อน ขออยู่ใกล้หน่อยครับ โอเคเราขึ้นไปด้านบน เออนี่ไง จะตายจะตาย มีไหมอ่ะ <laughs> เออจะแตก ตรงนู้นปะ มันมีเยอะจังเลยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว จะตายเอา ไหนมันลงไปข้างล่าง โอเค ชาร์จพลังหน่อย โอ้ย ตายแล้วก๊อฟตายแน่นอน ด้านนู้นมีไหมอ่ะ ด้านนู้นเราจุดมาหมดแล้ว หรือว่าด้านบนวะ ขอเช็คก่อนนะ ด้านบนมันไม่มีอะไร ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปด้านหน้าบ้าง เอ้ย จมน้ำ ข้าขอหลบฝนแป๊บนึง ข้าต้องบินขึ้นข้างบนเลยเหรอ มันมีที่ชาร์จพลังอยู่แถวไหนบ้างวะ ด้านนู้นไหม บินไม่ได้ <laughs> บินไม่ได้ แย่ละกอล์ฟ แย่เลย แย่มากตอนนี้ ถ้าเดินไปถึงนู่นอาจจะตายได้ มีทางเดียว <laughs> ขอไร้ขีดจำกัดสักแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ บินไม่ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ สเปล คืออะไรวะ มุมไหนเร็วกว่าวะ มุมนี้ ไม่ใกล้อ่ะ แต่มุมนี้เสี่ยงแล้วกัน คือน้ำมันลึกอ่ะ เราจะสูญเสียพลังไม่ได้ เอ้ยน้ำแม่งลึก ข้าสูญเสียพลังไปแล้ว เจ้า ขอชาร์จพลังหน่อย โอเค เราจะไปแท่นนู้น กัน โดยที่จะบินรวดเดียวจะถึงไหมวะ โอ้ยแบบเจ็บมาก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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง รวดเดียวเลยนะ เอ้ยจะเดินออกไปหาป้าถึงเหรอ เอ้ยเดินไปทำไม ถึง โอเค ขอหน่อย โอ้โหลำบากเหลือเกินกว่าจะมาถึงนี่ จุดไฟเลย จุดให้หมดเลย นี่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  จุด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  เออ เออดังไม่พอ โอเคครับผม น่าจะโดดแมงกะพรุน ฝนไม่ตกแล้วนะ มาถึงแล้ว เย่ อย่าบอกนะให้เปิด2คนอีก จริงเหรอ ให้เปิด2คนจริงเหรอ เอาเวละ โอ้แย่ละ โอเคครับผมก็มันยาวเกินไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่รอหาคู่ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันพาร์ทหน้าครับก็วันนี้ก็บ๊ายบาย